ครับ ก็มาลุยกันต่อกับเกม ARKNIGHTS นะครับ ก็เป็นอีเวนต์นะครับผม อันนี้ก็เป็นด่าน TW - S - 1 นะครับ ของผมแอดมินหมีดัซซิ่งแบร์จาก AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม
みんなくれぐれも気をつけて。
ก็มาลุยกันเลยนะฮะ
ちょっとからか争いはいつになったら終わるんだろう。
ผมก็จะวางเอ็กเซียก่อนนะครับ เพื่อทำการยึดป้อมก่อนนะครับ อันนี้นี่ต้องลองใช้แปลเล่นไปทีหนึ่งนะครับผมถึงจะรู้สึกนะครับว่าศัตรูในด่านนี่สีแดงทั้งหมดเลยนะฮะเป็นมอนแดงนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะจัดว่ายากอยู่
気をつけて、火事には気をつけてください。
ก็สามารถขนมา full team ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่น่าจะมี quest ลับแล้ว
バラージュ。
汝は我が怨敵なり。
ก็เป็นด่านที่ปลดต่อจากเมื่อวันก่อนนะครับ ที่ผม
元老物に過ぎぬ。
ใช้โอเปอเรเตอร์ 6ตัวชนะ
少し暑いかもしれませんよ。
TW8 นะครับ เดี๋ยวผมจะวางโฮชินะครับ แล้วก็ทำ
ここからは
combo กับอีฟิตเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้สบายหายห่วงเรื่องเลทางด้านขวาบนนะครับผม
すぐに終わる。
ทีนี้ก็โฟกัสตรงกลางแล้ว
心配の舞を見せましょう。
เกือบทะลุ
すぐに終わる。
แต่ทะลุไปก็ไม่เป็นไรครับ มีน้องแกะช่วยอยู่นะฮะ น่าจะเอาลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
この程度で止まると思うな。
ตีเข้าไป อันนี้อีฟิตลงแล้วครับ
Yes sir。
จบแล้วข้างบน
犯人。
น่าจะปลอดภัยหายห่วงแล้ว
お前の父が込めた怒りの炎を今こそ震え。
เดี๋ยวเอาอะไรวาง เอาฮิวไปวางก่อนแล้วกัน เพราะว่า
ここが
เผื่อมีตัวที่แบบ
戦場。
damage แรงเวอร์ๆมานะครับผม
私が行こう。
ผมขายไซเรียทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าจะเอามายึดตรงข้างล่างซิลเวอร์แอดนะครับ
温度
จะได้ให้ป้อมข้างล่างเนี่ยช่วยยิงด้วยนะครับ
安定しています。バラージュ。
เฮ้ย ตีแหลกอยู่เนี่ย สกายดี้ผมเกือบไปนะครับผมเมื่อกี้
温度安定しています。
เนี่ยพอเรายึดได้เนี่ยเวลาโกเลมมาก็จะได้ไม่ต้องลำบากมากนะครับ นั่งดูเสาเนี่ยตีโกเลมฟรีๆเลย เดี๋ยว
単独行動はできない。
ต้องกดละต้องกดละมันเดินดุ่มมาแต่ไกลขนาดนี้
すでに震え上がるわよ。
คือถ้าไม่กดผมว่าตัวเมื่อกี้น่าจะตบสกายดี้ประมาณ4ทีหายนะครับ
害虫が。痛えか痛えのか。了解、犯人。
<laughs> เกือบลืมมองโฮชิ
お前の父が込めた怒りの炎は
โหแทงโกเลมนะครับผม
今こそ震え。
แต่ข้อดีก็คือเขามี passive ในการหลบหลีกนะครับ
バラージュ。
เป็นเปอร์เซ็นต์นะสุ่มแต่จำไม่ได้ประมาณ25หรือเปล่า
すぐに終わる。
ก็จบไปแล้วนะครับผม โอเควันนี้นะครับ จบแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับ จะได้ไม่สปอยเนื้อเรื่อง
悪くない戦いだ。
แล้วก็ <laughs> จะได้กระชับลงนะครับผม
この私です。胸の高鳴りを感じたほどだ。
น่าจะหมดแล้วนะเนี่ย ใช่ไหม จะเหมือนเห็นมีด่านพิเศษอีกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูหน่อย มีเอ็กต้านะครับผม เดี๋ยวอันนี้เขาจัดทีมให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ผมไม่เคยเล่นเลยดีกว่า เอาไงดี อ่ะลุยเลยแล้วกัน นะครับ เพราะว่า วอตติมาเนี่ยผมก็กาชาไม่ได้ ส่วนแฟนทอมเนี่ย คือมันข้ามแพทแล้วก็ไม่เคยแตะนะครับ ก็จะลองมั่วถั่วดูแล้วกันถ้าเกิดรอบเดียวผ่านผมก็จะเอาลงต่อเนื่องเลย
決意と情熱、そしてさらに120%の情熱を上乗せして
แต่ถ้าเกิดรอบเดียวไม่ผ่านเนี่ยก็จะ
頑張りましょう。
ตัดไปวันอื่นนะครับผม
ついてきて。
เอ็กเซียผมถนัดตำแหน่งเนี่ยแหละวางไว้ ฮะแต่เดี๋ยวนะผมว่ามันน่าจะยากเท่าเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า เอาทีมอะไรที่เขาจัดมาให้เนี่ยมาให้เราลองเล่นนะครับผม ตรงนี้วางข้างล่างหันขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับแรปปุนะครับ เพราะว่า ตายเมื่อกี้ผมเสียช่องไซเรียฟรีๆนะครับ เพราะว่า
バラージ
ไม่ได้ไปวางจุดที่แบบว่ามันชาร์จเสาข้างล่างอ่ะ มันก็เลยเสียไปแบบฟรีๆเลย <laughs> อ่ะวางโล่หันลงก่อน
ディオボーレン
ผมว่าปล่อยไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าศัตรูยังไม่หลุดมานะครับ เดี๋ยววางมอตติมาหันขึ้นแทน
悪くない眺めだ。
นะครับเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ผมใช้น้องแกะเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย
罪人は
ต้องรีบวางเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดไม่วางนี่ผมว่าทะลุแน่นอน แต่แฟนทอมนี่ อ้าว มีร่างปลอมแถมมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะกินพื้นที่หน่อย
ターゲット、
เหมือนเล่นเป็นสาย
ロックオン。
summon นะครับสำหรับแฟนทอมเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าแฟนทอมตายเนี่ย ร่างแยกก็ตายนะครับ น่าจะยกเว้นแค่ ไม่กี่ตัวอย่าง
初期化、治療モード、
ตัวของไนติงเกลเนี่ยสามารถลงแล้วก็ลงฟักทองและถอดไนติงเกลออกโดยที่ฟักทองยังอยู่ได้นะครับผม
適用します。待ち伏せ、準備、できた。
ビビってんじゃね
อันนี้นี่เอามา เพิ่มเสาอย่างไวแล้วก็ทำสโลว์นะครับ แล้วก็อุดไว้นะครับผม
着いたぞみんな、お腹すいた？
เพราะว่าเท่าที่ผมอ่านข้อมูลมอติมามาเนี่ยก็ค่อนข้างจะตีเบาอยู่ ในบรรดาเมจนะครับ
お手並み拝見といこうか。
ロックンロール。
ก็เลยต้องเพื่อความชัวร์เอามาอุดไว้ตรงนี้ก่อน
聞け、
ชาร์จเสาต่อนะครับต้องรีบชาร์จก่อนโกเลมมานะครับผม
私の声。
ディオ・ボーレント。準備。
力と栄光を。
ของผมก็เมื่อกี้ชาร์จเสาเสร็จแล้วก็เลยดึงออกก่อนแล้วก็
バラージュ。
เอาน้อง ตัวฮิวเนี่ยมาวางใส่หลังเอ็กเซียแทนนะครับ เอามาตีคอออกก่อน <laughs> ลืมชื่อ
おいしいもの食べよう。
ผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนหลุดนี่หว่าเอา
慌てないで。
では夜の帳に潜り込むとしよう。
ไงดีแป๊บหนึ่งนะ วางไม่ทันไงเข้าแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้มอตติมาแล้วกันเดี๋ยวจับจังหวะเซียววินิดหนึ่งนะครับก่อนมันจะเข้าเนี่ยกด skill มอตติมานะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็น skill stun นะครับผม
君たちには何の恨みもないけど、
เนี่ยฮะปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม
生きるとは
โอ้โห
そういうものさ。
ก็วุดวิดไป นะครับคุยเพลินๆอยู่โอ้ย
ディオ・ボーレント。なんやなんや、そんなもんうちには効かへんし。
เจอทุบ หน้าสั่นไป
命令を甘
โอเคข้างบนก็กด stun นะครับเอาอยู่หรือเปล่า ตัวข้างบนนี่ตีแรงนะเนี่ย
ロックン
ไม่น่ารอดแล้วผม เตรียมหาตัวมาลงก่อน
ロール。慌てないで。
เอ้ย แฟนทอม
聞け、私の声、歌う。
ปล่อยโดนฮิวแฟนทอมไปด้วยนะครับผม เอาไม่โดนด้วย
では夜の帳に潜り込むとしよう。
น่าจะขายทิ้งได้ละ เพราะว่าแฟนทอมเนี่ยเป็น fast deploy นะครับก็คือเขาสามารถขายทิ้งได้ เอาเดี๋ยวไอช่องนี้ลงไม่ได้ ผมลืมดูไว้เนี่ยว่ากัมมี่หายไปเมื่อกี้
潜伏。ロックンロール。
พลาดเลย พอหายแล้วเราไม่สามารถลงได้นะครับ
慌てないで。
โอเคตอนนี้อีกประมาณ10ตัวได้นะครับโกเลมมาแล้ว จะผ่านช่วงนี้หรือเปล่าเพราะว่าสำหรับผมเนี่ย
私、
โกเลมนี่คือสุดๆเลยฮะ
ロックン
นะครับโอ้โห ก็จัดว่ายากเลยนะฮะโกเลม
ロール。君たちには何の恨みもないけど、
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
生きるとはそういうものさ。
ใช้มาติคอจากการเสาข้างบนตัวที่แบบว่ายิงเสาเราข้างบนก่อนนะครับ
みんなを助ける。アップルパイ。
แต่คิดว่าอุ้ย ฝั่งนู้น อ๋อ โอเคเสาช่วยไว้อยู่ ลืมอ้าวเสาโดนยึดแล้วครับต้องทำการแฮ็กกลับนะครับผม อ่ะหันไปทางนี้กัน
悪くない位置取りだね。
アーツユニット起動します。
จะทันโกเลมตัวข้างล่างหรือเปล่า เพราะว่ามันรอเนี่ยสองเสาตรงนี้น่าจะลุมยิงตัวข้างบนก่อน นะครับ เพราะว่าไม่งั้น ข้างบนไม่ทันนะครับ แล้วก็ข้างล่างต้องรีบแฮกนะครับ ทันหรือเปล่า ทันเปล่าวะ
嬉しいよね。
เอ้ย เอ้า ไม่น่าทัน เอ้ย เอาไงวางไปก่อนแฟนทอม เรียบร้อยแฮกเรียบร้อยแล้ว
力で十分。
แฮกยังแฮกยังเต็มยัง ช่วยกันแฮกเสาโอเค3เสาช่วยกันยิงจบนะฮะ น่า จะได้แล้วนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม
ビビってんじゃね
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ แต่เดี๋ยวผมไปแวะดูอีกนิดหน่อยว่าเหลือ quest อะไรหรืออะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าให้ทำนะครับผม ถ้าเกิดมีเพิ่มเนี่ยก็ค่อยมาลุยกันต่อวันอื่นแล้วกัน เพราะว่าผมก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกม ARKNIGHTS นะครับ อ่ะตรงนี้เฟกข้ามมาหน่อยนะครับผม ก็ครบ Diary Book 5 เล่มแล้ว ปึ๊บนะครับ กดไปนะครับ มันจะเกินมาเล่มหนึ่งนะครับ ให้เราเนี่ยเก็บแล้วก็เอาไปแลกนะครับ แลกเข้าด่านพิเศษนะครับ เนี่ย สังเกตว่าปลดล็อกได้แล้วนะครับผม ปึ๊บก็จะมี TWS 2 มานะครับ ยังไม่มี EX นะครับ เดี๋ยวขอสำรวจก่อน อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็ผมแอดมินหมีดัซซิ่งแบร์จาก AllAboutGame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่